ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งค่ะเมาแล้วรั่วเมาแล้วเรื้อนนะคะจะไปหาเรื่องเจ้าของบ้านคนอื่นพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะแล้วถูกเปิดเผยโดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่ออาแป๊ะขายขวดโพสต์ภาพเหตุการณ์ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ version สอง by kim บอกว่ามีผู้ชายเมาค่ะบุกรุกบ้านดึกดึกดื่นดื่น เดินมาเปิดประตูจะเข้าบ้านแต่ว่าดีนะคะที่ล็อกเอาไว้พอเข้าบ้านไม่ได้ก็ไปงัดแงะที่มอเตอร์ไซค์ทางเจ้าของบ้านได้ยินเสียงก็เลยออกไปดูค่ะ หลังจากนั้นเจ้าของบ้านก็พยายามถามนะคะบอกว่ามาทำอะไรมาหาใครบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวไปส่งให้ ผู้ชายคนนี้พูดจาไม่รู้เรื่องค่ะบอกแค่ว่าไปตามเจ้าของบ้านมาแล้วกัน แล้วสักพักก็เอะอะโวยวายมากขึ้นนะคะเริ่มขึ้นมึงขึ้นกูแล้วก็เข้าไปชกเจ้าของบ้านให้ดูคลิปภาพตอนที่เอะอะโวยวายค่ะ
มึงออกไป
อุ้ยผักด้วยเลี้ยว
มึงมาผลักกู
นะครับเขามีคลิปเขาไม่
มึงมาผลักกูก่อน
ไม่ไม่หยุดก่อนหยุดก่อน
มึงมาผลักกูก่อน
ไม่ไม่หยุดก่อนพี่หยุดก่อน
หยุดเลย
เขาไม่ได้ทำอะไรก่อน
มึงจำไว้นะ
ไม่ทำอะไรเขาเนี่ยมาดูนี่
มึงจำไว้นะกูจะเอามึง
แกจะบ้าเหรอฮะยุ้ย กลับไปบ้านเดี๋ยวนี้เลย
ไม่กลับ
ใส่รองเท้า
ไอเด็ก ไอเด็ก
บ้านเขา
ช่างหัวมันดิ
มึงบ้าแล้วเหรอยุ้ย
เออ
ใส่รองเท้า
เนี่ยค่ะ
เออ
เอะอะโวยวายนะคะพูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ดูยังยืนไม่ค่อยจะไหวเลย
ใช่ เหตุการณ์นี้เกิดที่หมู่บ้านเคหะชุมชนพลข่าที่ตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ไป นี่ค่ะมันจะมีจังหวะที่ทาง คนที่ถ่ายคลิปทางฝั่งเจ้าของบ้านเนี่ยแหละค่ะ คือเขาเอะอะโวยวายดังมากก็เลยไปชกชกทีเดียวสลบเลย
นี่นี่นี่ค้ำอยู่นะฮะเนี่ยค้ำ
ค่ะนี่ค่ะนี่
นี่นี่ไง อืม
ร่วงเลย
นี่
ค่ะ
นอนต่อไม่รอแล้วนะ
<laughs> ค่ะ คนถ่ายคลิปก็คือคุณจิรศักดิ์โสระเวชค่ะ ผู้สื่อข่าวยังเจออีกคนหนึ่งที่บ้านด้วยนะคะก็คือคุณชนะศักดิ์ยั่วจิตค่ะคุณชนะศักดิ์เนี่ยเป็นคนที่โดนชายเมามาทำร้ายร่างกายก่อนแล้วก็ป้องกันตัวชกไปสลบคาที่เลยค่ะ ก็เล่าเหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณสี่ทุ่มของสามมีนาคม ขณะนั้นก็กำลังพักผ่อนกันอยู่ในบ้านค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายที่เห็นเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะชนละทิศเสื้อสีฟ้าน้ำเงินเนี่ยนะคะลักษณะคือเหมือนกับคนเมาเดินเข้ามาในบ้าน ไปขยับมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ในบ้านแล้วก็เริ่มเอะอะโวยวาย เนี่ยค่ะ ทีนี้พอรู้ว่าเป็นคนเมาทางเจ้าของบ้านเขาก็ให้ออกจากบ้านแต่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ยอมออกไปค่ะแล้วก็พูดจาเอะอะโวยวาย แล้วชายคนที่ก่อเหตุก็ใช้กำปั้นชกมาที่หน้าของชนะศักดิ์สองครั้ง ชกไปที่หัวแล้วก็กลางลำตัว ชนะศักดิ์เนี่ยก็ชกป้องกันตัวค่ะ เสยปลายคางปลายคางเลยนะคะชลทิศที่เมาอยู่แล้วก็ล้มไปสลบเลยค่ะ
เขาต่อยผมก่อนนะสองที
ต่อยโดนเข้าที่ไหนฮะ
ตรงนี้กับตรงนี้ยังโนอยู่เลยเนี่ย
แล้วแล้วทีนี้เราทำไงฮะทีนี้
ผมก็
สวน
คืนนะ <laughs> ผมป้องกันตัว
สวนเลยใช่ไหมฮะ
ตอนแรกผมก็พูดกับเขาดีๆแล้ว
เขาว่าไงบ้าง
เขาเขาก็พยายามพูดหาเรื่องครับ
อืม
แต่ว่าตามคลิปเลยครับ
ตอนแรกเหมือนเหมือนเขาจะมาเปิดเปิดประตูครับผมแต่ว่าประตูมันล็อกครับ
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็มา ตอนแรกมีรถอีกคันจอดอยู่เนี่ยครับผม แล้วก็เขามาทำอะไรไม่รู้เหมือนทำอะไรก็แค่แค่ผมได้ยินเสียงผมก็ออกมาดูครับผมก็ไม่รู้ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นอะนะผมก็ถ่ายคลิปจับโทรศัพท์จับโทรศัพท์ได้ถ่ายคลิปไว้ก่อนครับ
ครับ
ต่อมามีญาติของนายชลทิศนะคะ ก็มานำตัวนายชลทิศกลับบ้านไปค่ะตำรวจจากสภ.เมืองศรีสะเกษลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็ไปสอบปากคำแล้วหลังจากนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาอ้างว่าเป็นน้าของคนก่อเหตุก็โทรศัพท์เข้าไปขอโทษเจ้าของบ้าน แล้วก็แจ้งบอกว่าชลทิศเนี่ย
รู้จักเขามาก่อนไหมคนที่เข้ามา
มีอาการทางจิตเวชนะคะก็ต้องกินยารักษาอาการทางประสาทเป็นประจำทุกวันวันที่เกิดเหตุเนี่ยไปกินเหล้ามาจนเมาแล้วก็เข้าผิดบ้านจึงเกิดเหตุการณ์ขึ้น
เขาคงเครียดแล้วก็คงเครียดน่ะ
ครับครับ
เครียดแล้วก็ไปไปไปโดบไปกินน่ะพอกินแล้วมันกับยามันก็มันก็มันก็นั่นกันน่ะเขาเป็นโรคซึมเศร้าไงคะน้องเขาทำร้ายไม่ได้เพราะเขาเมามากเขาอาจจะแบบ
อืม
ป้าครับเขาเขามีคลิป
มือแขว้งสเปะสปะ
เขามีคลิปครับป้าครับเขามีคลิปครับ
จ้าจ้า ให้โดนแต่เขาไม่โดนหรอกเขาน่ะเป็นฝ่ายโดนโดนมากกว่าแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพื่อนที่บอกแล้วป้าคุยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วป้าว่าเออเขาเมานะแม่เขาก็ไปขอโทษแล้วว่าเออเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อคืนก็เอาเขามาโรงพยาบาลนั่นแหละ
ครับ จะยกโทษให้เขาไหม
<laughs> ก็ยกโทษอยู่ฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นจิตเวชจริงๆครับ
อืม
ค่ะเขาเขามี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 จิตเวชเขารักษาอยู่
เนี่ยค่ะเมาแล้วรั่วนะคะ
อืม
นี่
ไม่ใช่รั่วอย่างเดียวนะฮะร่วงด้วย
ร่วงด้วย <laughs> ใช่
อืม
เนี่ยค่ะ คือตอนสลบลงไปนี่ก็คือนิ่งแล้วทำอะไรไม่ได้แต่เดี๋ยวเขามีมันมีจังหวะช่วงที่เขาเขาเหมือนพอจะรู้ตัวแล้วขึ้นมาก็โวยวายอีก
ครับ อ่า
อืม
นี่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 ไม่ยอมนะ
ค่ะ
ไม่ยอมนะ เนี่ยครับ
อืม
อ้าวนะครับก็เป็นเพื่อนบ้านกัน
ค่ะ